ตี้จุนมันเป็นคนแบบไหนกันนะ หากมีปัญหาก็มาหาเราโดยตรงสิ ทำแบบนี้ไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเลย ถ้าเราไม่ได้หน้าตาดีจนหงซิ่วเห็นแล้วใจอ่อนแล้วล่ะก็ ป่านนี้คงลงไม้ลงมือกันไปแล้ว พอถึงตอนนั้น เราจะลงไม้ลงมือกับเธอได้ยังไงกันล่ะ เจ้าเล่ห์โอ้อวดและขี้ขลาด แกนี่มันสารเลวจริงๆเลย ณ แดนสวรรค์ เอ๊ะ ในสายฟ้านี้ก็จะมีคำว่า โอ้อวด ขี้ขลาด เจ้าเล่ห์ เรื่องนั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องเข้าใจผิด แม่นางหง ข้าขอพูดกับเจ้าสักหน่อยแล้วกันนะ คนอย่างตี้จุนน่ะ เจ้าอย่าไปเข้าใกล้เขาเลยจะดีกว่า ถ้าเจ้าไปสนิทสนมกับเขามาก หากเกิดทันสวรรค์ขึ้นมา เจ้าจะพลอยซวยโดนไปด้วยนะ เออ ข้าตามความคิดของเขาไม่ทันเลย ถึงจะไม่รู้ที่มาที่ไป แต่อย่าไปพูดขัดเขาเลยจะดีกว่า จริงสิแม่นางหง พ่อแม่ของเจ้าทำงานอะไรงั้นหรอ แล้วตอนนี้เจ้าทำงานอยู่ที่ไหนงั้นหรือ เขากำลังหยั่งเชิงดูพื้นเพของข้างั้นหรือ เซียนศักดิ์สิทธิ์ผู้ลึกลับคนนี้คงอยากรู้ว่าข้าเป็นทายาทของมหาภพผานกูหรือไม่สินะ ข้าเป็นสิ่งมีชีวิตกำเนิดจากมหามรรคาและธรรมชาติหล่อรวมขึ้นมา งานน่ะหรือ ท่านหมายถึงว่าข้าอาศัยอยู่ที่ไหนใช่หรือไม่ ตอนนี้ข้าอาศัยอยู่ในตำหนักวางหวง กำเนิดจากธรรมชาติ อย่างนี้นางก็คือเด็กกำพร้าน่ะสิ โอ้ น่าสงสารจัง ตำหนักวางหวง ชื่อนี้ฟังดูคุ้นๆแฮะ ผู้ใช้งานได้ติดต่อกับหนึ่งในเซียนศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือพระแม่แห่งสรรพชีวิต พระแม่นี่หว่า ระบบการสร้างสรรค์สุดยอดผู้ไร้เทียมทานกำลังแจ้งเตือน ภารกิจมหันตภัยแห่งสวรรค์เริ่มต้นแล้ว ขอให้ผู้ใช้งานรีบค้นหาปัจจัยสำคัญอื่นๆ เพื่อกระตุ้นระบบสร้างสรรค์ ปลดล็อกองค์ประกอบสำคัญได้รับรางวัลหินเทพวิเศษแห่งความโกลาหล และดินกำเนิดแห่งเก้าสวรรค์ ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ระบบแล้ว โปรดตรวจสอบ เทพแห่งสรรพชีวิต พระแม่นี่หว่า นั่นมันหนึ่งในพระนามของพระแม่นี่หว่าไม่ใช่งั้นหรอ หรือว่าตำหนักวาหวงที่หงซิ่วพูดถึงก็คือพระราชวังของพระแม่นี่หว่า เอ๊ะ เจ้าพักอยู่ในตำหนักวาหวงงั้นหรือ หรือว่าเจ้า แย่แล้ว สิ่งที่หมิงเหอพูดไว้ก่อนหน้านี้ วิชาแกล้งเป็นมนุษย์ของพ่อบุญธรรมนี่ มันแปลกเสียจริง จะไม่พังแผนหมดใช่ไหมเนี่ย แม่นางเป็นนางฟ้าที่ทำงานในตำหนักวาหวงใช่หรือไม่ งานเจ้าคงมั่นคงดีสินะ หา หืม เอ่อ จะพูดอย่างนั้นก็ได้สินะ หงซิ่ว ข้ารู้ถึงความในใจของเจ้า และข้าก็จะไม่ปิดบังเจ้าเช่นกัน ข้าเพิ่งออกมาจากที่เร้นแค้น ตอนนี้ข้าไม่มีอะไรเลย และไม่อาจให้สิ่งใดกับเจ้าได้ เจ้ากลับไปก่อนเถิด รอจนถึงวันนั้น วันที่ข้าสร้างผลงานยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ ข้าจะไปพบเจ้าเองที่ตำหนักวางหวง ความ ความในใจงั้นหรือ ข้า ข้ามีความในใจอะไรงั้นหรือ คำพูดของเซียนศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวว่าจะสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ได้ นี่มันอาจหมายถึงเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อสรรพชีวิตนับล้านในยุคบรรพกาล เซียนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหน้าข้าตอนนี้ มีพลังบำเพ็ญเพียรที่ลึกล้ำเหนือข้าอย่างแน่นอน แม้แต่ในตอนนี้ไม่ว่าข้าจะใช้สัมผัสร่างจิตวิญญาณตรวจสอบอย่างไร เขาก็ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเลย แม้ในตอนนี้ไม่ว่าข้าจะใช้สัมผัสแห่งจิตตรวจสอบอย่างไรก็ตาม เขาก็เหมือนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง หากท่านต้องการผลงานยิ่งใหญ่ ข้าย่อมไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ในยุคบรรพกาลมีเผ่ามนุษย์ซึ่งไร้ชื่อและน่ารัก แต่ก็อ่อนแอมาก หวังว่าเมื่อใดที่ท่านก่อคลื่นลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ขอให้ท่านช่วยเหลือเผ่ามนุษย์ด้วยเถิด จากความสัมพันธ์ที่เราได้พบกันในวันนี้ ให้ข้าช่วยดูแลเผ่ามนุษย์งั้นหรือ ข้ามีอิทธิพลถึงขนาดนั้นเชียวหรือ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นไปหรอก เพราะข้าเองก็เป็นมนุษย์ และแน่นอนอยู่แล้วว่าข้าจะต้องช่วยเหลือเผ่ามนุษย์อยู่แล้ว เออ ทำไมถึงได้โดนฟ้าผ่าได้ เฮ้อ แปลกจริงๆเลย เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน โชคชะตาของเผ่าปีศาจ จู่ๆ ก็เริ่มถูกกดดัน พลังบำเพ็ญเพียรกลับถูกสวรรค์กดดันเสียได้ ฮะ มีเรื่องเช่นนี้ด้วยงั้นหรือ ขอบคุณท่าน หากในภายหน้าท่านต้องการสิ่งใด ข้าหงซิ่วจะช่วยเหลือเต็มที่ ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องเล็กน้อยน่า แค่ข้าตอบรับไปลอยๆแค่นี้ นางก็ซาบซึ้งแล้ว ผู้หญิงในยุคบรรพกาลนี่ใจง่ายจริงๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ